ถ้าคิดว่าไปเผชิญแล้วหมดหมด เพราะการเผชิญเนี่ย มันคือการสร้างความเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของเรา คิดล่วงหน้าว่าเฟล คิดล่วงหน้าว่าถ้าเกิดกลับไปดีแล้วจะทำตัวไง มันคือการคิดล่วงหน้าแบบหมดพลัง คิดแน่ว่าหมดพลังคิดแน่ว่าเจอปัญหาคิดแน่ว่าแก้ไม่ได้คิดแน่ว่าเครียดคิดแน่ว่าทุกข์ เราคิดในทางไหนเราจะถูกทั้งสองทางนะ จิ๊บจะบอกให้ คิดทางไหนเราถูกหมดอะ มันขึ้นอยู่ว่าเราจะคิดแบบไหน ที่ให้เขียนเป็นเลขเนี่ยให้จำไว้อะ ว่า ถ้ามัน ทำแล้วถูก มันต้องรู้สึกดีขึ้น แต่จะรู้สึกดีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราไป take action อะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม เข้าใจไหม action เหมือนเดิมจิ๊บรู้ไม่หมดแต่คุณรู้ดีกว่าจิ๊บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าทำอะไรมาแล้วบ้าง อย่าย่ำจุดเดิม ให้ไปจุดที่ฝืนใจตัวเอง จุดที่ไม่ใช่จริตของตัวเองแล้วเราจะไปค้นพบอะไรใหม่กับจุดนั้น เพราะจิตที่ตกคือจิตที่เราไปยึดกับ เรื่องโฟกัสอะไรบางอย่างต่อไปเนี่ยเราจะบอกกับตัวเราเองเลยว่าเราต้องทำอะไร ในแต่ละวันในสิ่งที่เรามีสติปัญญาที่ ที่เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วทำแม่งเลยโดยที่จะ รู้สึกไงก็ตาม เคมีในสมอง มันทำให้คนซึมเศร้าหรือทำให้เรากลับโหมดเดิมได้นะฮะในเวลาที่เราอยู่ในจุดที่เราเลือกที่จะอยู่ อาทิเช่นจิ๊บนั่งคุยกับอยู่ตอนเนี้ยอยู่จะมีความคิด กระบวนการคิดอารมณ์ทุกอย่างแบบนี้ ถ้าจิ๊บ พายูลงไปเดินรอบสระแล้วเราไปคุยเรื่องนี้ ยูจะรู้สึกอีกแบบนึงทันที
แบบไหนคือแบบที่ดี
แบบที่ไม่ใช่แบบเดิมฮะ เพราะแบบเดิมเป็นจุดที่เราทำให้เราถูก ต้องเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนการกระทำกับตัวเองเปลี่ยนการสังเกตเวลาอยู่กับเพื่อนเราจะรู้สึกดีขึ้น แต่ถ้าอยู่กับตัวเองจริงๆอยู่กับเขา ตอนนี้อาจจะยังไม่เหมาะแต่แต่จุดที่ไม่น่ากลัวกว่าอยู่กับเขาคืออยู่กับตัวเองนี่แหละ แล้วอยู่กับตัวเองปุ๊บเพลงอะไรแม่งโผล่เข้ามาสมมุตินะบางคนเนี่ยเพลงของเรา เพลงกันและกันเนื้อเพลงที่มันแบบฟังแล้วสะเทือนอกสะเทือนใจผมมาแล้วรับประกันได้โหมดกลับไปเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ ต้องเลี่ยง นะแล้วถ้ามีโอกาสที่ จะได้คุยกับเขา ลองอย่าเป็น คนเดิมที่คุยกับเขา เป็นคนที่ มีเป้าหมาย ที่ต้องการจะให้ทุกอย่างมันดีขึ้น อุปสรรคในขณะที่เป็นคนนั้นคืออารมณ์เก่าของเราที่จะโผล่ออกมา ป้องกันมันให้ดีๆมีสติ พอเก็ตปะ